ครับ เรามาลอง <coughs> ขุด นะครับเจ้า เอช เค สองร้อย ขีดแปด Super X ครับตัวนี้ โซ่ใหม่ ลองกำลังกันนะครับ ลูกค้ามาจาก จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ มาลองนะครับ มาลองดูครับเต็มเต็มอุ้มครับ เต็มเต็มอุ้มอ่าเห็นไหม ลองดูว่ากำลังมันจะดีจริงไหม เอาไปจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ ลองมาดูนะครับ ลองมาแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ไม่พอใจครับอยากขุด ขุดไปเลย ต้องรู้ใจนะครับ ให้รู้ใจนะครับ เราก็มาดูกันว่าเป็นยังไง ลดราคาล้านกว่านะครับ สภาพอย่างนี้นะฮะ ขุดได้อย่างนี้นะครับ สีสันอย่างนี้ เอามาลองดู นะครับว่าเป็นยังไง เอาเซียนมาลองกันเลย เอาโคตรเซียนมาลองเลยยิ่งดีครับ เจ้าซูเปกตัวนี้ ครับ โซ่ยังหนา นะครับ บูมาไม่มีตะไม่มีดาม นะครับปืนไฟครบ โซ่ใบดี สีสันดีนะฮะรถไม่ได้เคยตีป่าลุยป่ามา เราดูกันนะฮะตัวนี้ให้ให้ลูกค้าลองกัน นะครับ ลองว่าดีจริงไหมสวยไหม ล้านกว่ามันจะตักดินได้ไหมมานะครับก็มาลองดูกันนะครับ จะสวยสมใจเขาไหม <coughs> นะ ลองกันนะครับไม่มีไอไม่มีควัน นะครับ มาดู พละกำลัง เขาลองกันนะ เอาไว้ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ดูนะครับ ตัวนี้ เอส เค สองร้อยแปด Super X นะฮะ กราฟิกติดกับ XM นะครับ งามๆนะฮะ อ่า ลองไป ลองให้แจ่ม สามโคกครับที่นี่ครับ ติชมได้ครับ อันไหนดีไม่ดีเราติชมได้ครับสินค้า ราคามีให้ต่อรอง ถูกใจไม่ดีตรงไหนนะฮะ เรามีช่างคอยซ่อมบำรุงบริการอยู่ตลอดเวลานะครับรถ ครับ น่าจะเป็นที่พอใจ ครับ เอฟ ซี ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าจะได้คุยกันนะครับ